น่ารักอ่ะ อุ๊ยว่าน่ารักมากเลย คุณไวโอเลตคุณวาดได้ดีมาก ฉันเอาไปให้5ดาวไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของsoomnyvivii วู้ฮู้ วันนี้นะเรามาอยู่กันใน map Draw Me นั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าคนเนี่ยทั่วไปแล้วนะ จะสามารถรังสรรค์หน้าตาฟ้าประทานของคุณสุมนีออกมาได้แบบไหนกันเชียว เดี๋ยววันนี้นะเรามาลองให้เพื่อนๆนะ ช่วยกันลองวาดนะคะ ว่าจะหน้าตาของเราเนี่ยจะออกมาเป็นแบบใดนะทุกคนนี่ตาดา และนี่คือผู้หญิงคนแรกที่พี่ปังวาดออกมานะคะ มันโอเคแล้วนะ เวลามันช้าไปหรือเปล่าเนี่ย เร็วหน่อยนะคะ เร็วหน่อย 5 4 3 2 1 ไปกัน เรามาดูผลงานกันดีกว่า ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรอบแรก คือรอบฝึกซ้อม เหมือนทั้งสิ้น คนนี้ในรายละเอียดตาเหรอ ก็สวยอยู่นะ โอเค พี่ให้สัก4ดาวไป เขาค่อนข้างทำดีเลย เขาว่ารายละเอียดตาเขาได้สวยเลย เฮ้ย รถอะ ไปทำได้สวยขนาดนี้อะ บวกบวกบวก เอาไปเลย5ดาว โอ้โห ว่าเป็นแบบสวย เอาไปเลย5ดาว เฮ้ย เขาวาดค่อนข้างดีเลยนะห้องเนี้ย สำหรับห้องนี้เนี่ยดีมากเลยนะคะ เอาไปเลย5ดาว มา เฮ้ย คนนี้เขาวาดไปแบบนิดนึงอ่ะนิดนึง ค่อนข้างดูดีอยู่ ค่อนข้างดูดีอยู่ ก็ไทยได้เอาไป5ดาว พี่เป็นคนใจดีอยู่แล้ว เฮ้ย มีความเป็น layer ไฟลืมลงสีนิดนึง เขามีมังกรพาดไหล่ด้วย โคตรสวย เอ้ย ในสายตาของคนเนี่ย ทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีอยู่นะเนี่ย อ่ะ นี่ของใคร ของคุณสุนี ศีรษะเขาสดใสนะเนี่ย เอ้ย มีคนตลก โอ้ย ตลกมากเลยจ้า นี่เขาว่าอะไรตลกดีจริงๆเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย เปลี่ยนให้เป็นเด็กผู้ชายได้ด้วยอะ เวลา5ดาว เขาวาดเก่งมากเลยนะเซิร์ฟเนี่ย ผลประกอบการนะคะ คนที่ชนะในรอบนี้เนี่ย ก็คงจะเป็น คุณชิมแพนซีนั่นเองค่ะ คุณชิมแพนซี คุณดูกี้ แล้วก็คุณซาร่าว่าได้ดีมาก คุณสุมนีล่ะ คุณสุมนีติด <laughs> ได้13ดาวเองเหรอ มันก็น่ารักออกนะ วันนี้ฉันก็แต่งตัวเป็นชุดลูกเสือธรรมดานะนี่ มา ตัวฉันเองอะนะ ฉันเห็นตัวของฉันเองเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อย่างแรกเลยนะ ก็คือ ฉันว่าผมฉันจะเป็นสีเหลือง อันนี้เหมือนอึเลยไม่ได้ มันเหลืองไม่มากพอ อันนี้เป็นเหลืองแบบเหลืองนี้ โอเคนะ เหลือง เฮ้ยโอเคเลยดิเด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 แป๊ว แป๊ว แป๊ว นี่คือผมบันแรกของพี่ปาง บานสอง แป๊ว นี่เริ่มมาละเริ่มมาละผมหน้ามานิดนึง ฮะ ไปอีกฝั่งนึงกันนี่ประมาณนี้เลยเริ่มอีกฝั่งนึงนะ ชวบ นี่แล้วก็มีผมตรงกลาง มีการใส่อันนี้ด้วย โอเค เป็นไง มาเดมาเน่ดู ตาของฉันที่เป็นสีฟ้า ฉันก็จะเริ่มรังสรรค์ดวงตาของฉันแล้ว ฉันทำได้แค่นี้ <gasps> ฉันทำได้แค่นี้เพราะว่าฉันไม่มีศิลปะในการวาดดวงตาเลยโอเคต่อไปจมูกชมพูนิดๆมีจมูกแล้วก็มีปาก ลิ้น ใส่สีลงไปตรงลิ้นน่ารัก มีขนตานิดนึงนะคะทุกคนมีขนตานิดนึง ดูดีแล้วต่อไปเป็นจุดเด่นของพี่ปางเลยนะคะคือใครแบบว่ารู้จักเนี่ยรู้จักกันนะจะต้องเห็นว่าเนี้ยเป็นจุดเด่นของพี่ปางเลยเป็นต้นอ่อนทานตะวันนะ ต้นอ่อนทานตะวันนี้ นะคะ ปรึ้ง อาฮ่า งามพริ้งพรายมาก ว้าย1 นาที1 นาที เสื้อ เหรอ อุ๊ยจะทันไหมคะทันค่ะ เสื้อลูกเสือพี่เนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บ สีเหลืองสีเหลือง อ้ายไม่ทัน และ ผลประกอบการนะคะคนแรก อ้าว ฮะ คุณไม่ว่าได้ยังไงคุณไม่ว่าคุณสุมนี้ได้ยังไงโธ่ ไม่ผ่านค่ะ No time sorry ไม่เป็นไรให้5มันฉันสวยอยู่นะนี่ ใช้ได้ใช้ได้น้องฮานะ นี่ฉันเอง นี่คือฉันที่วาดตัวฉันเองนะ เฮ้ยมีคนกดใจเยอะมาก โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ อ้าว no time ฉันให้3แล้วกันแก no time กันบ่อยเกินอ่ะฉันกลายเป็นคนตลกไปเลยอ่ะ โอ้ย ไหนดูซิในสายตาฉันน่ารักอ่ะ ตัวฉันจะไม่มา โอ้ยว่าน่ารักมากเลยคุณไวโอเลตคุณว่าได้ดีมากฉันเอาไปให้5 ดาวไปเลยนะคะ สวยอ่ะสวยมาก และผลประกอบการนะคะ คือใครชนะ คุณ ทิมแพนซีนี่บานานีนี่นั่นเองค่ะ โอ้ my god เขาวาดฉันสวยมากแก สวยแบบสวยเกินไปหรือเปล่า นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยคนที่ตั้งใจวาด แกสวยมาก เอาล่ะงั้นเดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวเราขอวาดอีกคนนึงแล้วกัน คนนี้อะนะ เขามีหมวกโจรสลัดใช่ไหม ได้พี่จัดให้หมวกโจรสลัดของเขาก่อน อ่าฮะแล้วใส่สีเหลืองลงไป ใส่เหลืองลงไปหมวกของเขาแบบนี้ แล้วเขาก็มีผ้าโพกสีแดงแบบนี้ เขามีหัวด้วย ใส่หัวให้เขานะคะ ถ้าอยากจะให้ชุดของเขาเนี่ยเป็นสีเทานิดนึงมันจะดูเป็นรายละเอียดให้เขาชูแขนขึ้นมาอย่างนี้ นะ แขนเดียวพอ นี่คือชุดของเขานะคะทุกคน เป็นชูแขนขึ้นมาแบบนี้ ไม่นะ แล้วก็ลายเสื้อของเขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้องมีแขนโรบอกนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่ผ้าคาดให้เขาค่ะ เขาต้องการมีแบบเป็นตัวคาดกระเป๋าสายกระเป๋า นี่เลย พี่วางใส่สายกระเป๋าให้เขาแล้วนะ แขนจะตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้จะเป็นเข็มขัด นั่น อ๋อมีจินตนาการหนักมากอะ คือเก่งเลยอะ ทำได้ดีเลยนะเนี่ย ภายใน1นาทีที่กำลังจะหมดไปเนี่ย เราทำได้ดีมากเลยค่ะ <gasps> ฉันเกือบลืมลงสีหมวกโจรสลัด นั่น พร้อมกับโลโก้โจรสลัด ลืมได้ยังไงอะ ช่วงนี้ติดวันพีซอยู่ด้วย โอ้ my god ฉันลืมได้ยังไงเนี่ย มา 15แล้ว จะหมดเวลาแล้วค่ะ และอันสุดท้าย อุ๊ย วางใช้เวลาเต็มมากอะ โอเค เรียบร้อยละ ส่งก่อนเลยแล้วกัน กดส่ง กดส่ง และเรามาดูกันนะคะว่าฝีมือการวาดของใครจะถูกใจของชายหนุ่มมากที่สุด เขาบอกไม่มีเวลาเลย เอาไปแค่2พอ ไม่เป็นไร โอ๊ย ฮานาวาดดีเลย เป็นแบบเป็นชายหนุ่มเลยอะ ไปเลย ฉันเอง ฉันเอง ให้ฉันเท่าไหร่ ให้ฉันเท่าไหร่ดี ให้ฉันเท่าไหร่ดี ให้ฉันเท่าไหร่ โอ้ย มีคนกดขำด้วยอ่ะ ฉันน่ารักไหม ฉันก็คงน่ารักเลยมั้ง Let's go เออใจได้นี่ใจได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยนะเนี่ย ต่อไปค่ะต่อไปโอ้โหลิงแพนเซมพินินี่บาลานินี่วาดสวยมาก เขาวาดจนเขาเป็นเซียนอะเขาเป็นเซียนการวาดภาพอย่างแน่นอนทุกคน ห้าวเรน ว่าอะไรอะ ปูนไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านคนนี้ไม่ผ่านคนนี้ไม่ผ่านนะคนนี้ไม่ผ่าน เฮ้ยสร้างสรรค์สร้างสรรค์จะให้เลยจะให้เลย5 ดาวสร้างสรรค์มาก ค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์เลยนะคะ และฉันได้อันดับที่3ได้ไปทั้งหมด15ไลค์ดีใจจังเลยรอบนี้ก็คือทำได้นะคะเราทำได้ดีเลยค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะทุกคนและวันนี้การวาดรูปนะคะก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วรูปสวยๆมีเยอะมากๆเลยหรืออยากให้พี่ปานนะคะแต่งตัวเป็นใครเข้ามาในแมปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้พี่ปานคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปังด้วยนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะทุกคน อุ๊ยฉันอยากจะวาดใครอีก อยากวาดอีกแล้วอะอุ๊ยเลือกไม่ถูกเลยอะทำไงดีนี่อะไรเนี่ยว้าวจานสีมันหกอยู่นี่หว่า